รถกระบะสองคันเนี่ยขับเบียดกันมานะก่อนที่หนึ่งในสองเนี่ยจะเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนก็เกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ข้ามเกาะกลางไปแล้วก็ไปลงข้างทางชนเข้ากับกำแพงบ้านด้วยนะครับเสียหายกันไปเป็นภาพขณะเกิดเหตุรถกระบะสองคันที่ขับเบียดกันบนถนนสายปลวกแดงเขาน้อยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองแล้วก็รถกระบะคันสีขาวเนี่ยครับพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปตกลงข้างทางแล้วก็ชนเข้ากับรั้วบ้านริมถนนฝั่งตรงข้ามหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่มีผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็รถกระบะคันสีน้ำตาลได้รับความเสียหายยางหน้าแตกแล้วก็มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะส่วนรถกระบะคันสีขาวก็ยางรถด้านหน้าแตกเหมือนกันนะครับด้านหน้าได้รับความเสียหายนะครับจากการชนเข้ากับรั้วบ้านนี่นะฮะโอ้โหทะลุเข้าไปเลย นี่นะฮะซึ่งตำรวจเข้าไปเก็บหลักฐานครับพร้อมกับถ่ายรูปจุดเกิดเหตุแล้วเดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปเห็นบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเพิ่งจะซ่อมถนนไปแล้วยังไม่ได้มีการตีเส้นจราจรประกอบกับเป็นทางโค้งนะครับก็เลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุแล้วกันในการเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเขาน่าจะขับกันเบียดกันมาด้วยความเร็วด้วยนะครับ อีกเหตุการณ์ที่เชียงใหม่ครับทางกู้ภัยกับทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่แตงเข้าช่วยเหลือนำร่างของพันตำรวจโทสมชายก้านชมพูท่านเป็นรองผู้กำกับการสภ.ห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับตัวเนี่ยติดอยู่ในรถเป็นรถกระบะทะเบียนตาโล่นะครับเสียหลักตกลงข้างทางพื้นที่ตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ช่วงเย็นวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างนะครับแล้วก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงถึงเอาตัวออกมาได้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแม่แตงแล้วท่านเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับเบื้องต้นทราบว่า กลับจากไปราชการที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับกำลังจะขับรถกลับที่ลำปางระหว่างนั้นเนี่ยมีฝนตกหนักทัศนวิสัยไม่ดีถนนลื่นประกอบกับจุดดังกล่าวเป็นทางโค้งนะครับเป็นเหตุให้รถเสียหลักตกลงข้างทางนะครับแล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีอุบัติเหตุรถลื่นตกถนนนะครับหลายครั้งแล้วจุดนี้นะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ